จุ๊ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ มันเสียงมันชอบรีเลย์นะฮะ สวัสดีครับทุกท่านวันนี้มาอยู่กับรายการ มิสเตอร์ Gamer ที วี ก็ มิสเตอร์ Gamer ที วี เหมือนเดิมแต่แค่เพิ่มขั้นมาเฉยๆนะฮะ วันนี้มาอยู่กับเกม Kingdom Rush Frontier นะครับ คินโอเค เราจะไปต่อ กันนะอ่ะ ใคร ผมได้ลองเล่นไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวขอเพิ่มเสียงสักครู่หนึ่ง อ่ะมาดีพอ อ่ะโอเค นี่นี่อันเนี้ย เดี๋ยวจะไปเช็คเช็คเช็คของกันก่อน เพชรผมมีอยู่ โอ้มีการซื้อเพชรด้วยฮะ อ๋อดูอันนี้ ดูอันเอ่อวิดีโออะไรเงี้ยครับได้ร้อยเพชร โอเค ผมมีสองร้อยถ้าเกิดผมซื้อระเบิด ซื้อระเบิดสัก โอเคก็หมดแล้วนะฮะ ตัดใจถูกหรือเปล่า โอเคไป เว้ยผมจะเล่นจนกว่ามันจะหมดด่านเลยนะครับ เกมนี้ผมชอบมากๆครับ เกมภาพอย่างเงี้ยนะฮะ ไม่ต้องสร้างฐานก็ได้ครับ เป็นอย่างเงี้ย ผมชอบภาพนะฮะ โอเค เราสามารถเล่นกระฉากได้ด้วยใช่ไหมเนี่ย อ๋อใช่ฮะ เราสามารถเล่นได้ เอาผมจะขอสร้าง นักเวท
Might and magic.
นี่ นักธนูนี่นะฮะ แล้วก็นักระเบิดไอ้ป้อมระเบิด
Archers ready? Fully loaded.
นี่ก็เอาอัศวินไป
Honor and glory.
ครับอัศวิน
For the king.
โอเคครับ เดี๋ยวเอา เนี่ยราชาของเรามาอยู่นี่
I have no fear.
จะได้ช่วยกันสู้ด้วยนะฮะ เอามา โอเค เราเราสามารถใช้ระเบิดได้ตรงนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวตัวละครเดี๋ยว เดี๋ยวผมมีตังค์เดี๋ยวผมจะซื้อแล้วกันนะฮะ เอื้อตาย มันคุ้มไหมเนี่ย แทงแม่งเลย ไอ้นะ นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว เอาโจรมาเฝ้า เอยเอาทหารมาเฝ้าตรงนี้ด้วยฮะ เอาเลยเดี๋ยวให้มันเกิดตรงนี้ ตรงนี้ค่อนข้างมาเยอะฮะ มันคุ้มไหมใช้อุกกาบาต ไม่น่านะ ไม่น่าคุ้ม เออดีแหละ เอื้อยิงมันทหาร เอื้อ ตีแมงเลย โอ้ย โอเค ต่อไปตรงนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะสร้างทหารอีกคน
Honor and glory.
ราชาเจ้ามาอยู่นี่
And sand.
เอาละไปเลย
Till shade is gone.
เอื้อ มามาแล้ว ตีมัน เอาระเบิดไปแดก เอื้อตาย อันนี้ คืออะไร อ๋อ เป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ อ๋อ โอเค มัน อ๋อ เลือกจุดที่จะยิงได้ด้วย อันนี้ก็เลือกได้ใช่ไหม มาแล้วมันมาแล้ว ทหารไป แย่แล้ว นี่ อีกลูก นี่ นี่มันไปนู่นแล้ว
Freedom!
สร้างทหารเยอะๆเลย โอเค
Honor and glory!
เดี๋ยวค่อยอัพที่หลังนะฮะ นี่ทหารเต็มบ้านเต็มเมือง
Reinforce!
นี่แน่อุปจัดการมัน โอเค ลูกระเบิดเรามีอันเดียว ไม่เอาไม่ใช้ ไม่ใช้ ทหารจัดการมันเลย ตีมัน ล่านี่ เอาไอ้นี่มานี่ โอเคครับ โอเค สถานการณ์อยู่อย่างปกติ นี่มึงมาเป็นบอยแบนด์อะตายซะมึง ไม่มีตายเลยฮะ แม่งเก่ง เอาไป อัพทหาร เอื้อมันไปแล้ว เอ้ยเอ้ยเหลืออีกนิดเดียวมันก็จะตายแล้ว แทงมัน โถยไม่ทันเว้ย เอากูตายนี่ก่อนแล้วกัน เออ เฮ้ย อัพ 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 นี่แน่ ตีมัน ว้า นี่แน่ เฮ้ย มีหมาหลุดรอด โอ้ยเฮี้ยเฮี้ยเลย ระเบิดยิง ปุ้ม อัพระเบิดสองร้อย เออ เออ แม่งโคตรแพงนะฮะ เก่งกันเราจ้ะ บอยตีมันเลย เอ้ย มันมาแล้ว เอาตรงนี้เราลืมสร้างนะ ระเบิดอีกอันหนึ่งจะเป็นไรไป โอเค เราอัพนี้เพิ่มขึ้นนะฮะ โอเค อืม ใครจะบุกมา อย่า ฉันมาแล้ว เอ้ย หมามาแล้ว ทุกคน จริง ที่จริงพระราชาควรจะไปช่วยฝั่งนี้นะ เพราะฝั่งนี้โจรมันเก่ง หมาไม่ควร เออ มันมานี่มานี่ เออ ตังค์ไม่มี ตังค์เหลือสามสิบบาท โอเค เอ้ย มันชุลมุนกันอยู่ เราโยนระเบิดเลย อี โอเค อ๋ออ๋ออ๋อระเบิดเอาไปแดก เอื้อเอื้อเอื้อ ไม่ ไม่ได้แดกหรอก มันมาแล้ว
Reinforce!
มาสองทางเลยฮะ ต้องสร้างอะไรไว้แถวๆนี้ด้วยนะฮะโอเคระเบิดไป
Hail to the king, baby!
นี่แล้วเดี๋ยวตรงนี้เราจะสร้างทหารนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดมัน สมมติมันก็สู้กันอยู่อย่างเนี้ยอันนี้ก็ยิง โอเคได้ เราจะอัพธนูด้วยให้มันยิงเร็วขึ้นนะฮะ โอ้คนเยอะเยอะมากโอเคไป ยิงมาเลยระเบิดยิงรัวๆเอื้อ โยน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 ลงไป เอื้อ โอเคอัพธนู
Dodge this!
เออทหารเราอัพหมดแล้วใช่ไหม มาทหาร
For the king!
จ่อ <coughs> อัพพลทหาร
Have at thee!
โอเคเรามันก็เหมือนกันนี่หว่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
Reinforce!
นี่แน่ มันวิ่งไปแล้วเออ นี่เราเอาทหารมาคุมตรงนี้นะฮะมันมีใครสู้ได้หรอก เพื่อ นี่ เดี๋ยวเราค่อยใช้นะถ้าเกิดมันเยอะ เยอะแล้วใช้ใช้ดิ โอเค นี่ทหารเราก็สู้กับหมาอยู่เอาไปสู้เขาสู้ไป นี่ เดี๋ยวโอเคเหลืออีกตาเดียวเท่านั้น แย่แล้วพวกโจรมา ทำไงดีพวกเราสู้ดิเว้ยเอื้อ เอื้อ โอ้โหเอาคนขายหมูสับมันไอ้ไม่ใช่คนขายหมูเว้ย นี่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 ตรงนี้ไอ้ตัวนี้คนขายหมู ทุยนี่มันหมาด้วย
Reinforce!
โอเคเดี๋ยว อันนี้อ๋อโอ้รู้แล้วมันแค่สอนเรานะฮะ โอเคกองกำลัง เดี๋ยวถ้าเกิดมันออนอยู่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวรออุกกาบาตเต็มก่อน มันจะปล่อยทิ้งเลยปล่อยไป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  ปัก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 เอื้อตายเกลี้ยง ไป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 คนขายหมูออกมา เอื้อ นี่ไหนแกจะรอดไปไม่ได้หรอก แอะ เอ๊ะชนะแล้ว นี่ได้สออ๋อสามดาวเว้ยเย่ นะครับตอนนี้กี่นาที กี่นาทีแล้วโอเคเก้านาทีนะ อ้าวโหลดนาน ก็รอสักครู่โอเค โอเคครับ เดี๋ยวเรา เรา นี่ฮะ มันมีตัวละครที่ ยังล็อกอยู่นะฮะ อ๋อ อ๋อ นี่ฮะ มันให้เราซื้อ อันนี้สิบบาทใช่ไหมฮะ สิบบาทหรือเปล่า โอเคครับ สิบบาทนะฮะ โอเค อัน อันนี้ประมาณร้อยห้าสิบเก้าบาท อันนี้ร้อยบาทนะฮะ ร้อยกว่าบาท โอเค อันนี้นักบวช เอ้ย อันนี้นักบวช ส่วนอันนี้ก็ก้ามปู โอ้ มากมายหลายอันนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรา โอเค เอามันมีให้อัพด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราอัพหัวใจไปก่อน อันนึง เอานี้แล้วกัน เอาหัวใจ นี่ตีแรงขึ้น เหยียด โอเคครับ เราก็อัพแล้ว ส่วนอันนี้ อันนี้ อันนี้จะเป็นพลธนูนะ อาจจะส่วนเป็นเวท เดี๋ยวเราจะ เออเราเอาตอนนี้เรามีหนึ่งดาวนะ เดี๋ยวเราเอานี้แล้วกัน โอเค โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สำหรับ เอ่อ ผมถือว่าผมไม่ได้พูดแล้วกันนะฮะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอลาจากจากลากันเพียงนี้นะฮะ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่นะฮะ ไม่ติดตามคลิปใหม่ก็ดูคลิปเก่าก็ได้ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เพื่อ